ขอเจริญพร วันพระใหญ่15 ค่ำ พระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์ ให้เป็นวันธรรมัสวนะก็คือจุดประสงค์คือวันฟังธรรม ต้องการที่จะให้เป็นวันแห่งปัญญา ทำบุญให้ได้สองใจ ก็คือบุญของความชื่นใจ และบุญของความเข้าใจ ถ้าลำพังเฉพาะทำบุญแล้วชื่นใจ ยิ้มแย้มมีความสุขแต่ไม่เข้าใจ ก็ไม่ลงลึกถึงปัญญา ไม่เกิดความกระจ่างแจ้งจิตตอบตัวเองไม่ได้ว่าวันนี้ได้อะไรจากสิ่งที่ไปทำ ฉะนั้นวันพระจึงเป็นวันที่ต้องการเน้นให้คนเกิดปัญญา ช่วงนี้อาตมาภาพก็ตระเวนเยี่ยมศพ8 ศพ ซึ่ง อุบัติเหตุจากการที่รถโม้ปูนชนกันกับรถของกรมทางที่จังหวัดตราด ทำให้คนเสียชีวิตทั้งหมด7 ศพในคราวเดียวกัน แล้วก็ศพน้องมิ้นอีก1 ศพเด็กผู้หญิง ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าเมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวงก็รอดยาก เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยกรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม มันมีสองเรื่อง หลวงพ่อท่านเจ้าคุณสอนไว้เสมอเลยว่า กรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม เมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวง จำสักสองเรื่องนะโยมนะวันนี้กรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวง กับในเรื่องของกรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม เราเจอสองเรื่องในชีวิตของเรา ฉะนั้น ก็อย่าได้โทษใครมากเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น แต่คนที่ เมาแล้วขับ และทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบหมู่ใหญ่ถึง7 ศพ ก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของ การใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท คนก็เห็นกันเยอะ ว่ารถโม้ปูนคันที่ไปชนเนี่ยขับสายไปสายมาคนที่ขับตามหลังบอกว่า ผมเองก็ไม่กล้าที่จะแซง เพราะดูลักษณะแล้วเหมือนสายไปสายมาเหลือเกิน ไอ้ครั้นให้คนวิ่งไปบอกตำรวจที่ป้อมที่อยู่ข้างหน้าว่าสกัดรถคันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าดูเหมือนอาการไม่ค่อยจะดี ไปที่ป้อมตำรวจก็เป็นเหตุบังเอิญให้ตำรวจไม่อยู่ ท่านทั้งหลายเมื่อถึงคราวคนจะตาย อย่างไรเสียมันก็ต้องมีจังหวะของการเปิดช่องให้กรรมได้ทำงานเต็มที่ ก็ทำให้มีเหตุจะต้องไม่มีใครสามารถที่จะสกัดรถที่ขับด้วยความรู้สึกที่คนหลายคนบอกว่าแปลกๆเหมือนกับอาการคนขับหลับหรืออย่างไร แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรม ของอุบัติเหตุครั้งใหญ่วันนี้จึงได้บอกกับเราท่านทั้งหลายว่า เมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์ก็หนีไม่พ้นนายเวรตามมาทวงก็หนีไม่พ้นเส้นทางตรงๆแท้ๆทำไมเกิดเหตุชนกันบ่อยจังในช่วงนี้ จึงได้บอกกับทุกท่านว่าลองดูเถิดถนนเส้นไหนตรงๆมักจะเกิดเหตุบ่อยๆเพราะคนก็มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยถนนตรงๆไม่ต้องระวังเยอะตรงไหนที่ไม่ต้องระวังเยอะก็มักจะเป็นอย่างนี้ส่วนโค้งๆก็มีบ้างแต่ก็อาจจะไม่มากเท่ากับถนนเส้นตรง เส้นตรงมักจะทำให้คนประมาทในชีวิตของเราก็เช่นกันเมื่อช่วงชีวิตช่วงใดที่รู้สึกว่าเดินแล้วเรียบๆดีตรงๆดีไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรคนมักจะประมาทในช่วงนั้นเงินทองการงานการเงินดีและเกินคล่องตัวดีมักจะประมาทใช้สุรุ่ยสุร่ายความรักในช่วงนี้รู้สึกว่าราบรื่นดีเหลือเกินฝ่ายหญิงฝ่ายชายอยู่ด้วยกันมาราบรื่นดีเหลือเกินก็อย่าไว้ใจมากช่วงไหนที่ราบรื่นดีมักจะเกิดเหตุ เป็นอุบัติเหตุของความรักการเงินการศึกษาสมองดีๆเด็กๆกำลังเรียนรู้สึกว่าไปดีเหลือเกินช่วงนี้พ่อแม่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจเพราะว่าอะไรที่มันเป็นทางตรงของชีวิตบางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุของชีวิตทำให้การเงินล่มละลายนะกินเที่ยวมากเกินไปการศึกษาพังเสียหายเพราะว่าประมาทเกินไปความรักล้มละลายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงทางตรงของชีวิตวันนี้จึงขอเป็นกำลังใจให้กับ ญาติๆของทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตเมื่อยังต้องเดินต่อ ก็อย่าจมอยู่ในความทุกข์ ก็เดินกันต่อไป วันนี้เราคิดถึงกัน เราถามถึงกันเราโทรถึงกัน เราไปถึงกัน เมื่อคิดถึงก็ถามถึงแล้วก็โทรถึงแล้วก็เดินทางไปให้ถึงแต่วันนี้ ญาติๆของคนตาย ก็ได้แต่คิดถึงกับถามถึง คิดถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไป เป็นยังไง แล้วก็ได้ถามถึง ไปถามพระหลวงพ่อสวดมนต์นั่งสมาธิเห็นพ่อเห็นแม่ผมบ้างไหม คือพระก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นที่จะไปเห็นคนตายที่ล่วงลับไป ได้แต่คิดถึงกับถามถึง โทรถึงกับไปถึงพ่อถึงแม่ไม่ถึงแล้ว วันนี้ ธรรมะยามเช้า บอกกับเราทุกท่านเตือนคนที่ยังเป็นๆขับรถด้วยความไม่ประมาทเพราะ เราอาจจะเป็นฆาตกรในการฆ่าคนเพียงแค่ด้วยความประมาทในการเดินทาง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในสังคมเดินกันต่อไปด้วยสติ กรรมดีมีติดตัวกรรมชั่วมีติดตามเจริญพร